นิยาย JaneDemon วี วี หนึ่งแปลไทย บทที่ หกร้อยสามสิบสอง ความคิดของเทพเจ้าสายฟ้าบินหลังจากที่เคียนเรนเอ็กพูดจบเธอก็เงียบใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความแดงและเธอก็ทำให้ตัวเองหน้าแดง ในสายตาของซูหมิงสิ่งนี้ดูน่ารักมากนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นเคียนเรนเอ็กเช่นนี้ ฮ่าฮ่าซูหมิงเธอก็เห็นเหมือนกันเสี่ยวเสโวก็พูดแบบนั้นเธอคิดว่าไงล่ะ เคียนดาโอลิวมองไปที่ซูหมิงด้วยรอยยิ้มทุกคนต่างตั้งตารอคำตอบของซูหมิงและเฉียนเรินซือก็แอบอุดหูของเธอ ซูหมิงไม่เสียเวลาและเดินเข้ามาหาเฉียนเรินซือโดยตรงภายใต้การจ้องมองของทุกคนเขาจับมือที่อ่อนแอและไม่มีกระดูกของเฉียนเรินซี่ เคียนเรนเอ็กไม่คาดคิดว่าซูหมิงจะกล้าได้กล้าเสียขนาดนี้และจับมือเธอตรงๆซูหมิงวางมือทั้งสองที่ถือไว้ต่อหน้าผู้สักการะผู้ยิ่งใหญ่เฉียนเต้าหลิวและความหมายของเขาก็ชัดเจนในตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคโอเคดูเหมือนว่าในที่สุดเสี่ยวเสโวของเราจะมีใครสักคนในอนาคต จระเข้ทองโตวอลัวอดไม่ได้ที่จะหัวเราะก่อนชิงหลวนโตวอหลัวผู้บูชาคนที่สามารถไม่ได้ที่จะหัวเราะและพูดว่าใช่ใช่ฉันคิดว่าเสี่ยวเสวิยอคนเลือดเย็นเช่นฉันอาจจะต้องจบลงเพียงลำพัง ปู่ที่สามเคียนเรนเอ็กหน้าแดงด้วยความเขินอายและอดไม่ได้ที่จะอยากจะโต้ตอบ ในเวลานี้ซูหมิงรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วเขาหยิบหุ่นไล่กาออกมาจากไกด์วิญญาณแล้วมอบให้เฉียนเต้าหลิวแล้วพูดว่าคุณปู่เฉียนเมื่อคุณกลับมาในครั้งนี้นอกเหนือจากการประเมินครั้งที่สามแล้วมีอีกสิ่งหนึ่งสิ่งนี้เพื่อคุณ นี่คือเฉียนเต้าหลิวค่อยๆดำเนินไปอย่างช้าๆด้วยความสงสัยในดวงตาของเขา เคียนเรนเอ็กมองไปที่วัตถุนี้และหัวใจของเธอก็อดไม่ได้ที่จะเต้นเร็วๆนี้อาจเป็น ตุ๊กตาแพะรับบาปสี่คำออกมาจากปากของซูหมิงอย่างใจเย็น ผู้สักการะอีกหกคนไม่รู้ว่าชีวิตของเฉียนดาโอลิวจำเป็นต้องสังเวยในการสอบแองเจิลไนน์ดังนั้นพวกเขาจึงคิดว่าซูหมิงจะใช้สิ่งแปลกประหลาดนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ช่วยชีวิตของเฉียนดาโอลิว แต่หุ่นไล่กาตัวเล็กๆตัวนี้สามารถทำหน้าที่แทนความตายได้จริงหรือ ซูหมิงพูดเบาๆคุณปู่เฉียนตราบใดที่คุณฉีดพลังวิญญาณของคุณที่มีพลังของนางฟ้าเข้าไปในสิ่งนี้หุ่นไล่กาจะแปลงร่างเป็นคุณและเริ่มการทดสอบนางฟ้าครั้งที่เก้าสำหรับคุณจากนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเสียสละเพื่อเสี่ยวเซโว อะไรผู้สักการะทั้งหกต่างตกตะลึงและจ้องมองไปที่เคียนดาโอลิวครอคโคไดถึงกับพูดด้วยสีหน้าจริงจังสิ่งที่ซูหมิงพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไปเคียนดาโอลิวก็จ้องมองไปที่ซูมิงและถอนหายใจและพูดว่าเป็นความจริงทั้งหมดนี้สำหรับเซี่ยวเก้ที่จะสืบทอดบัลลังก์เทวทูตได้สำเร็จและเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำเช่นนั้น เจียงโม่และเคียนจุนมองไปที่ซูมิงและยืนยันอีกครั้งซูมิงคุณแน่ใจหรือว่าสิ่งนี้ของคุณจะได้ผลแม้ว่าเราจะหวังว่าเซี่ยวเก้จะกลายเป็นพระเจ้าได้แต่เราไม่อยากให้พี่ชายคนโตของเราตายเช่นนี้ ซูหมิงพยักหน้าอย่างจริงจังและกล่าวว่าฉันแน่ใจแต่เมื่อคุณกำลังจะเริ่มการทดสอบครั้งที่เก้าคุณควรแจ้งให้ฉันทราบและบีบีตงจะต้องอยู่ด้วย ทุกคนซูหมิงทำไมเป็นเช่นนี้เป็นไปได้ไหมว่าการใช้วิธีนี้เพื่อเริ่มการทดสอบครั้งที่เก้ามีข้อเสียหรือไม่นอกจากนี้คุณอาจจะกำลังทำการทดสอบบนเกาะโพไซดอนหรือที่อื่นในขณะนั้นเราไม่สามารถติดต่อได้คุณ ช่วงเวลาต่อมาซูหมิงยังเปิดเผยการเดาของเขาเกี่ยวกับการสอบแองเจิลไนน์ อะไรนะคุณบอกว่านางฟ้าจิวเขาคนนี้อาจถูกโพไซดอนหลอกมีหลักฐานอะไรบ้าง สิงโตโต้วอโหลวอดไม่ได้ที่จะตะโกนซูหมิงส่ายหัวฉันแค่บอกว่าฉันมีลางสังหรณ์อย่าลืมว่าพวกเราเป็นศัตรูกับเทพเจ้าแห่งท้องทะเลและเทพเจ้าแห่งทูราเท่าที่ฉันรู้ในอาณาจักรเทพความสัมพันธ์ระหว่างเทพแห่งท้องทะเลและเทพแห่งนางฟ้านั้นเป็นศัตรูกันใช่แล้วและตอนนี้เทพเทวดาก็ล่มสลายไปนานแล้วฉันไม่จำเป็นต้องพูดเพิ่มเติมว่าเขาล้มลงได้อย่างไร หลังจากเปิดการทดสอบครั้งที่เก้าประตูพลังงานที่เชื่อมต่อกับอาณาจักรเทพจะถูกเปิดไม่ว่าโพไซดอนจะใช้โอกาสนี้ทำอะไรแปลกๆในเวลานั้นหรือไม่พวกเราก็ไม่รู้เราต้องเผื่อไว้ มิฉะนั้นแม้แต่ผู้ที่มีบรรดาศักดิ์ Douluo ก็ไม่สามารถจัดการกับความคิดอันศักดิ์สิทธิ์ได้ หลายคนมองหน้ากันและรู้ถึงความจริงจังของเรื่องนี้เมื่อพวกเขากำลังจะถามซูหมิงว่าจะติดต่อเขาอย่างไรในอนาคตซูหมิงก็พูดอีกครั้ง สำหรับข้อมูลการติดต่อคุณปู่เฉียนฉันจะให้หุ่นตัวเล็กๆที่สร้างโดยมูตุนของฉันแก่คุณตราบใดที่คุณฉีดพลังวิญญาณเข้าไปฉันจะสามารถสัมผัสได้ในเวลานั้นฉันจะเข้าใจว่าคุณมีเพื่อเริ่มต้นการสอบครั้งที่เก้า ขณะที่เขาพูดซูหมิงก็หันมือขวาของเขาขึ้นและร่างไม้เล็กๆใหญ่เท่าฝ่ามือก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เมื่อมองไปที่ชายที่ทำด้วยไม้ตัวเล็กๆตรงหน้าจู่ๆก็มีบางอย่างแอวบขึ้นมาในหัวของซูหมิงและเขาก็เอาชายที่ทำด้วยไม้นั้นกลับมาคุณปู่เฉียนฉันจะมอบมันให้กับคุณในอีกไม่กี่วันฉันก็มีวิธีที่ดีกว่านี้ในสองวันที่ผ่านมาฉันไม่รีบกลับมาทดสอบกันก่อน รัฐมนตรีหลายคนสับสนกับพฤติกรรมของซูหมิงและไม่รู้ว่าเขากำลังจะทำอะไร ความคิดที่ซูหมิงกำลังพูดถึงนั้นเป็นเทคนิคเทพสายฟ้าบินโดยธรรมชาติ เมื่อเขามอบมันให้กับชายที่ทำด้วยไม้ตัวเล็กๆเมื่อกี้นี้เขาก็คิดขึ้นมาว่าถ้าเขาสร้างเครื่องหมายมิติพิเศษบนชายที่ทำด้วยไม้ตัวเล็กๆเขาจะสร้างเอฟเฟกต์ที่คล้ายกับเทพเจ้าสายฟ้าบินได้หรือไม่ บทที่หกร้อยสามสิบสามความคิดริเริ่มของเคียนเรนเอ็กหลังจากนั้นซูหมิงและเฉียนเรินเสโวก็เดินออกจากห้องสักการะ ระหว่างทางทั้งคู่ดูเงียบงันเล็กน้อยแม้ว่าซูหมิงจะได้เห็นผู้หญิงมานับไม่ถ้วนแต่จริงๆแล้วเขายังไม่เปลี่ยนไปเลยและบรรยากาศทั้งหมดก็ดูอึดอัดเล็กน้อย แน่นอนว่าซูมิงและเคียนเรนเอ็กยังคงจับมือกันเสี่ยวเสวิยอจู่ๆคุณเริ่มสนใจฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันยังคงคิดว่ามีผู้หญิงมากมายอยู่รอบตัวฉันด้วยความเย่อหยิ่งของคุณคุณควร ซูหมิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับเรื่องนี้เคียนเรนเอ็กพูดอย่างใจเย็นมีเหตุผลมากมายขนาดนี้ทำไมถึงชอบใครสักคนละนอกจากนี้ฉันอายุมากกว่าคุณคุณควรเรียกฉันว่าพี่สาวเอ็ก เคียนเรนเอ็กตระหนักในภายหลังว่าซูมิงนั้นไม่มีนัยสำคัญเล็กน้อย ไม่เฮฉันคิดว่าการเรียกคุณว่าเสี่ยวเซโวง่ายกว่าซิสเตอร์ซูแอลมันสนิทสนมมากกว่า ซูหมิงหัวเราะเบาๆและจับมือของเคียนเรนเอ็กให้แน่นขึ้นเล็กน้อย เคียนเรนเอ็กไม่สนใจแต่ถามว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นไปได้จริงหรือ ซูหมิงพยักหน้าและกล่าวว่ามันควรจะเป็นไปได้คุณก็รู้ด้วยว่าดวงตาของฉันเกี่ยวข้องกับทักษะวิญญาณอวกาศและฉันก็สามารถสร้างยานอวกาศได้ตราบใดที่อักษรรูนที่เกี่ยวข้องนั้นถูกแกะสลักไว้บนมนุษย์ไม้ตัวเล็กๆมันก็ควรจะไม่เป็นไรสามารถส่งสัญญาณระยะไกลได้ ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้เครื่องรางเคลื่อนย้ายได้แต่เครื่องรางเคลื่อนย้ายได้นั้นต้องการแก่นแท้ของเลือดของปรมาจารย์วิญญาณอวกาศระดับสูงหรือสัตว์วิญญาณและไม่สามารถผลิตได้จำนวนมากและตอนนี้เขากำลังเตรียมที่จะศึกษาพลังที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบถึงกฎอวกาศที่นี่ว่าอาจจะเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ควรจะเข้าใจได้ง่ายนัก แต่ซูหมิงไม่รีบร้อนเคียนเรนเอ็กจะใช้เวลานานในการทำข้อสอบแปดครั้งแรกให้เสร็จสิ้น เซียวเก้การทดสอบครั้งที่สี่ของคุณน่าจะเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหม ตอนนี้ฉันได้รับการแจ้งเตือนแล้วการทดสอบครั้งที่ห้าเป็นการถือธูปในมือของผู้สักการะหลักหกคนแบบตัวต่อตัว มันไม่ง่ายเลยเหรอเครื่องบูชาเหล่านั้นมีไว้เพื่อคุณปู่ของคุณบางทีพวกเขาอาจจะได้รับการปล่อยตัวเมื่อถึงเวลาซูหมิงพูดติดตลก เคียนเรนเอ็กซ์ส่ายหัวอย่างมั่นคงไม่ฉันไม่อยากให้พวกเขายอมแพ้ในการทดสอบของฉันฉันอยากจะพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อยืนหยัดเพื่อธูปสักดอก ซูหมิงหยุดชั่วคราวหากเครื่องบูชาเหล่านั้นไม่เต็มไปด้วยน้ำมันคงเป็นเรื่องยากมากที่จะถือธูปไว้ในมือ เอ๊ะในเวลานี้ซูหมิงคิดว่ายกเว้นยอดเขาโตวอหลัวสองยอดเชียนเต้าหลิวและป๋อไซซีผู้นับถือวิหารเทวดาอีกหกคนกำลังทุบเสาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดแห่งเกาะโพไซดอนโดยตรง แค่บอกว่าระดับพลังวิญญาณของเจียงโมเคียนจุนนั้นสูงกว่าของซีดราก้อน Douluo แล้ว แล้วคุณละการทดสอบครั้งที่สี่ของคุณคืออะไรถ้ามันง่ายก็ควรทำให้เสร็จอย่างรวดเร็วจะดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วเราไม่รู้ว่าการทดสอบศักดิ์สิทธิ์ของถังซานคืบหน้าไปอย่างไร จู่ๆซูหมิงก็ตัวแข็งทื่อและหยุดลงเขาไม่รู้ว่าจะบอกเฉียนเหรินซี่อย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เกิดอะไรขึ้น คุณเขินอายที่จะพูดอะไร เคียนเรนเอ็กเป็นเหมือนเด็กที่สงสัย อะแฮม ศีรษะของซูหมิงค่อยๆเข้ามาใกล้กับเฉียนเรนเซโวและเขาก็กระซิบเนื้อหาขององค์การทดสอบครั้งที่สี่ของชีวิต เคียนเรนเอ็กรู้สึกคันหูขณะที่ซูหมิงพูดเนื้อหาของบททดสอบชีวิตครั้งที่สี่แก้มของเธอก็แดงขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ คุณคือเทพีแห่งชีวิตเป็นเทพเจ้าที่จริงจังใช่ไหม เคียนเรนเอ็กมองไปที่ซูหมิงด้วยความไม่พอใจและรู้สึกสูญเสีย ซูหมิงกล่าวอย่างเคร่งเครียดไม่ต้องกังวลเสี่ยวเสวิยอฉันจะไม่บังคับคุณอย่างไรก็ตามการทดสอบศักดิ์สิทธิ์นี้จะใช้เวลาครึ่งปีในช่วงเวลานี้เราสามารถปลูกฝังความสัมพันธ์ของเราก่อนอีอี เลขที่เคียนเรนเอ็กหน้าแดงและโต้กลับทุกวันนี้การฝึกฝนเป็นเรื่องของเวลาเราไม่สามารถเสียเวลาครึ่งปีเพียงเพราะการทดสอบอันศักดิ์สิทธิ์นี้มาทำตอนนี้เลยมันเป็นแค่ธูปหอมเท่านั้นฉันทำได้ ในอีกไม่กี่ประโยคถัดมาเคียนเรนเอ็กเน้นน้ำเสียงของเธอ ทั้งสองมองหน้ากันในเวลาเดียวกันแสงยามเช้าก็ส่องมาที่พวกเขาทั้งสองทำให้พวกเขาดูสงบสุขมาก ทั้งคู่รู้สึกว่ามีบรรยากาศในเวลานี้ซูหมิงปล่อยมือเล็กๆของเฉียนเรนเซโวแล้วใช้มือทั้งสองข้างค่อยๆหมุนตัวของเขาไปรอบๆแล้ววางลงบนเอวของเขา ใบหน้าที่สวยงามของเคียนเรนเอ็กก็มีรอยแดงเช่นกันดวงตาของเธอปิดสนิทและขนตายาวของเธอก็สั่นเล็กน้อย ซูหมิงค่อยๆเดินเข้าไปหาเฉียนเรนเซโวและเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจอันร้อนแรงของเธอราวกับสายลมฤดูใบไม้ผลิที่พัดผ่านหัวใจของเขา ขณะที่ริมฝีปากของพวกเขาสัมผัสกันกระแสไฟฟ้าก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของพวกเขา จูบระหว่างทั้งสองนั้นนุ่มนวลและเสน่หาและลมหายใจของทั้งคู่ก็ประสานกัน เมื่อเวลาผ่านไปมือของซูหมิงเริ่มขยับไปรอบๆร่างของเขาโดยไม่รู้ตัวมือซ้ายออกแรงกดที่เอวเล็กน้อยเพื่อปิดระยะห่างระหว่างกันในขณะที่มือขวาของเขาลูบไล้ใบหน้าของเฉียนเหรินซี่ เฉียนเหรินซือมีอาการแข็งทื่อในตอนแรกแต่จากนั้นก็ตอบรับซูหมิงอย่างกระตือรือร้นโดยโอบแขนของเธอไว้รอบคอของซูหมิง เวลาผ่านไปนาทีต่อนาทีและเวลาของธูปหนึ่งดอกดูสั้นมากที่นี่ ทั้งสองจมอยู่ในบรรยากาศอันแสนหวานนี้โดยลืมเวลาและมุ่งความสนใจไปที่กันแอละกันเท่านั้น ฉันไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก่อนที่ทั้งสองจะค่อยๆปล่อยมือจากกันดวงตาของเคียนเรนเอ็กเป็นประกายและเธอก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกและอธิบายไม่ได้ในร่างกายของเธอ ซูหมิงฉันฉันรู้สึกร่างกายแปลกๆการมีความรักนี่รู้สึกยังไงเหรอฉันยังอยาก น้ำเสียงของเคียนเรนเอ็กเริ่มเขินอายเล็กน้อยและเธอก็เขินอายที่จะพูดสองสามคำสุดท้าย ซูหมิงมองไปที่เคียนเรนเอ็กซึ่งดวงตาของเขาสะท้อนให้เห็นและเข้าใจทันทีว่าเคียนเรนเอ็กกำลังร้อนแรง ซูหมิงไม่เข้าใจอะไรเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ถ้าคุณไม่ดำเนินการตอนนี้แสดงว่าคุณยังเป็นผู้ชายอยู่เหรอ อะไรตอนนี้เป็นเวลากลางวันหรือเปล่าคุณจำเป็นต้องแบ่งเป็นกลางวันหรือกลางคืนจึงจะทำเช่นนี้ได้ ตราบใดที่ยังมีรักเมื่อไหร่ก็ได้เฮ้เฮ้ ซูหมิงหยิบเคียนเรนเอ็กขึ้นมาโดยไม่พูดอะไรสักคำและร่างของพวกเขาก็หายไปทันที และประดิษฐานอยู่ในวัดเฉียนเต้าหลิวยิ้มและส่ายหัวเจ้าตัวเล็กสองคนนี้ใจร้อนจริงๆจริงๆแล้วพวกเราคนแก่ยังต้องหลีกเลี่ยงพวกเขาสักพักเราไปไกลกว่านี้ไม่ได้เหรอ จระเข้ทองโตวอหลัวยิ้มและพูดว่าแม้ว่านี่จะเป็นการประเมินที่กำหนดโดยเทพีแห่งชีวิตแต่ก็เป็นไปโดยสมัครใจของเสี่ยวเสวิยอด้วยตอนนี้ข้าวกำลังจะสุกแล้วและซูหมิงก็ถูกมัดไว้กับห้องโถงวิญญาณอย่างสมบูรณ์ ผู้สักการะอีกหลายคนก็สะท้อนเช่นกันใช่ตราบใดที่เสี่ยวเสวิยอไม่เสียใจมันก็ไม่เป็นไรเมื่อเห็นว่าในที่สุดเสี่ยวเสวิยอก็มีคนแล้วฉันไม่รู้ว่าทำไมพวกเรา ผู้คนในเจียงโม่เคียนจุนก็ปาดน้ำตาจากหางตาโดยไม่รู้ตัวเช่นกันช่างมีความสุขมาก บทที่หกร้อยสามสิบสี่วาดม่านห้องน้ำในห้องของซูหมิง เคียนเรนเอ็กมองไปที่ซูหมิงด้วยสายตาที่ค่อนข้างสับสนในขณะนี้เธอเข้าใจแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เธอก็พร้อมเช่นกัน ต้องการฉันเคียนเรนเอ็กพูดคำพูดที่ดึงดูดใจมากซึ่งตรงกับแก้มที่แดงระเรื่อของเธอ แข็ง ซูหมิงโบกมือขวาและผ้าม่านทั้งหมดในห้องก็ปิดลง ทั้งสองยืนติดกันและซูหมิงก็ถอดเสื้อผ้าของเฉียนเรินซือออกอย่างอ่อนโยน เคียนเรนเอ็กระงับความเขินอายในใจของเธอและถอดเสื้อผ้าของซูหมิงออกด้วย บูม ทันใดนั้นซูหมิงก็รู้สึกว่าวิญญาณนำทางที่เขาสวมนั้นมีสัญญาณขององค์การกบฏอีกครั้ง เขารู้สึกว่าเขาต้องทนกับความรู้สึกไม่สบายอย่างมาก และพลังงานที่รุนแรงก็วิ่งผ่านร่างกายของเขา เคียนเรนเอ็กถามอย่างเป็นกังวล ซูหมิงคุณเป็นอะไรไป ซูหมิงเต่า เสี่ยวเซโวคุณมีเสน่ห์มาก เมื่อมองดูร่างของเคียนเรนเอ็กซูหมิงก็กลืนน้ำลายโดยไม่รู้ตัว ไม่น่าแปลกใจเลยที่มีคนจำนวนมากชอบเคียนเรนเอ็กในชีวิตที่แล้วเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดใน Douluo ตอนนี้เขารู้สึกว่าเลือดของเขาเดือดพล่านจนแทบไหม้ ใช่อย่ามองคนแบบนี้ แม้ว่าผ้าม่านในห้องจะปิดสนิทและแสงสลัว แต่เคียนเรนเอ็กก็ยังคงเขินอายมาก ในเวลาเดียวกันเธอรู้สึกว่าหัวใจดวงเล็กๆของเธอเต้นเร็วมากจนแทบจะระเบิดออกจากเกาะของเธอ โอเคฉันไม่ดูหรอกไปอาบน้ำก่อน ซูหมิงพูดเบาๆ ใช่ เคียนเรนเอ็กตอบด้วยเสียงต่ำและถูกดึงเข้าไปในอ้อมแขนของซูมิง ไกด์วิญญาณที่ร้อนแรงทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย มันใกล้จะระเบิดแล้วเหรอ มันก็ยากสำหรับซูหมิงที่จะทนต่อความรู้สึกไม่สบายเช่นนี้ จากนั้นซูหมิงดึงเสี่ยวเสโวของเฉียนเรินซูและค่อยๆจุ่มเธอลงในอ่างอาบน้ำ ทั้งสองคนเช็ดกัน เมื่อมองไปที่ซูหมิงที่ดูไม่สบายใจเล็กน้อย เฉียนเรินเสโวก็พูดด้วยความกังวล ซูหมิงฉันจะช่วยคุณระงับวิญญาณนำทางที่วุ่นวายนี้ตอนนี้ดีไหม หรือคุณ ด้วยคำพูดดังกล่าวโดยไม่รอให้ซูหมิงตอบเคียนเรนเอ็กก็ผลักซูหมิงและปล่อยให้เขาพิงด้านข้างของอ่างอาบน้ำ นี่เป็นครั้งแรกที่ต้องจัดการกับเครื่องมือวิญญาณที่วุ่นวายเช่นนี้ แม้ว่าเคียนเรนเอ็กจะเป็นคนสงบแต่เธอก็สูญเสียเล็กน้อย ซูหมิงฉันจะทำอย่างไรเพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้น นักพากย์เสียง ซูหมิงกล่าวอย่างจริงจัง แม้ว่าเคียนเรนเอ็กจะไม่เข้าใจแต่เธอก็เต็มใจที่จะลองให้ซูหมิงเป็นครั้งแรก จากนั้นเคียนเรนเอ็กก็ลุกขึ้นเล็กน้อยแสร้งทำเป็นผีต่อหน้าซูหมิงจากนั้นก้มศีรษะลงเล็กน้อยและเริ่มทำตามคำแนะนำของซูหมิง มีการใช้การพากย์เสียงและท่องคาถา คาถานี้มาพร้อมกับงูตัวน้อยสีชมพูของเคียนเรนเอ็กที่แกว่งไปมาซึ่งทำให้วิญญาณนำทางมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้ทำให้เคียนเรนเอ็กตื่นตระหนก ซูหมิงฉันควรทำอย่างไรดี ดูเหมือนว่าคาถาของฉันจะใช้ไม่ได้กับคู่มือวิญญาณนี้ ซูหมิงเฉียงจับและพูดว่าไม่เป็นไรคาถาเป็นแบบนี้คุณทำต่อไปฉันสังหรณ์ใจว่าไกด์วิญญาณนี้จะถูกคุณระงับในไม่ช้า เคียนเรนเอ็กได้รับการอนุมัติจากซูมิงและเร่งความเร็วเวทมนต์ โอเคียนเรนเอ็กรู้สึกว่ามีบางอย่างหายไปเธอจึงก้มศีรษะลงและมองไปที่ Noble Phantasms ทั้งสองของเธอ เขาหยิบ Noble Phantasm ขึ้นมาและโจมตีผู้นำวิญญาณที่วุ่นวายจากซ้ายไปขวา จากนั้นพูดอย่างลังเล เฮ้แล้วเห็นฉันแบบนี้ล่ะ เส้นเลือดของซูหมิงโผล่ออกมาและเขาก็ยิ้ม เสี่ยวซือคุณเป็นคนเรียนรู้ด้วยตนเองจริงๆ ในไม่ช้าซูหมิงก็รู้สึกว่าการนำทางวิญญาณของเขาถึงขีดจำกัดแล้ว และการแสดงออกของซูหมิงก็เปลี่ยนไปทันที เซวิยอเอ๋อซูหมิงวางมือของเขาอย่างเจ็บปวดบนศีรษะของเฉียน เรินเซโวและกดลงอย่างมั่นคงราวกับว่าเขากำลังแบกรับพลังอันทรงพลังอย่างยิ่ง บทที่ หกร้อยสามสิบห้า ห้องนอนทันใดนั้นของเหลวจำนวนมากก็ปกคลุมหิมะสีขาวขุ่นของเคียนเรนเอ็กและแม้กระทั่งผมของเธอก็ติดอยู่เล็กน้อย เคียนเรนเอ็กเลียมุมปากของเธอโดยไม่รู้ตัวและขมวดคิ้วรู้สึกแปลกๆ เสี่ยวเซวอให้ฉันเช็ดมันให้คุณ ซูหมิงก็รู้สึกเขินอายเล็กน้อยเช่นกัน ตอนนี้เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเช่นนั้น ดังนั้นเขาจึงทำความสะอาดร่างกายของเฉียนเรินซืออย่างอ่อนโยน แต่เมื่อมองดูใบหน้าที่สวยงามและมีเสน่ห์ของเคียนเรนเอ็กความรู้สึกของซูมิงก็กลับมาอีกครั้ง ซูหมิงพลังงานแห่งการนำทางวิญญาณของคุณเพิ่งถูกปลดปล่อยออกมาทำไมมันถึงเต็มไปด้วยพลังงานในทันที เคียนเรนเอ็กกล่าวด้วยความตกใจตามสามัญสำนึกหลังจากเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครั้งหนึ่งมันใช้เวลาฟื้นตัวไม่นานหรอกเหรอ ซูหมิงยิ้มและพูดว่าเสี่ยวเสวิยอคุณลืมไปแล้วหรือว่าความสามารถของจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันคืออะไรฉันจะเข้าสู่โหมดผู้รอบรู้ได้อย่างง่ายดายได้อย่างไร ใบหน้าของเคียนเรนเอ็กก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อยหลังจากเช็ดกันเสร็จแล้วเธอก็จับมือของซูหมิงแล้วเดินออกจากห้องน้ำ ซูหมิงให้ฉันช่วยคุณต่อไปเคียนเรนเอ็กนอนราบกับหลังของเธอใบหน้าของเธอมีสีดอกกุหลาบเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเธอเพิ่งเข้าสู่สถานะเมื่อวันก่อนด้วย เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกของเคียนเรนเอ็กที่ปลดปล่อยพลังอันรุนแรงขององค์การนำทางวิญญาณให้กับตัวเธอเองเธอจึงไม่มีทักษะเล็กน้อย ซูหมิงกลัวด้วยซ้ำว่าพลังงานในตัวนำทางวิญญาณของเขาจะรุนแรงเกินไปและทำร้ายเคียนเรนเอ็กดังนั้นเขาจึงต้องระมัดระวังและควบคุมตั้งแต่แรก ซูหมิงมานี่สิดวงตาของเคียนเรนเอ็กเต็มไปด้วยเสน่ห์ ซูหมิงวางคู่มือวิญญาณอย่างระมัดระวังลงในภาชนะที่เฉียนเรินซือเตรียมไว้สำหรับตัวเขาเอง ฮีโร่รุ่นเยาว์ผู้มีพรสวรรค์ร่วมกันหลังจากเดินไปหลายสิบเก้าฉันก็รู้แจ้งทันที อืมภาชนะของเคียนเรนเอ็กถูกโจมตีโดยวิญญาณนำทางของซูมิงและข้างในแตกเล็กน้อย สิ่งนี้ทำให้เคียนเรนเอ็กถอนหายใจกับความแข็งแกร่งของซูมิง ภาชนะของคุณมีฟังก์ชันการรักษาตัวเองบางอย่างไม่ต้องกังวลเมื่อคุณคุ้นเคยกับมันแล้วมันจะดีขึ้น เฉียนเรนซูค่อยๆปรับให้เข้ากับจังหวะของซูหมิงและภาชนะของเธอก็ปรับให้เข้ากับรูปร่างของไกด์วิญญาณอย่างสมบูรณ์ เมื่อเวลาผ่านไปเคียนเรนเอ็กรู้สึกได้ว่าพลังงานในตัวนำทางวิญญาณของซูมิงอยู่ในสถานะที่สามารถระเบิดได้ตลอดเวลาและมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นในร่างกายของเธอเองราวกับว่ามีบางอย่างกำลังจะออกมา เสี่ยวเสี่ยวเสวิยอฉันทนไม่ไหวแล้วเสียงของซูหมิงแหบเล็กน้อย เคียนเรนเอ็กรู้สึกถึงความแปลกประหลาดในร่างกายของเธอและพูดด้วยความตื่นตระหนกซูหมิงฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างออกมาจากภาชนะของฉันฉันไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไปดูเหมือนว่าฉันฉันจะหนีไปแล้ว ซูมิงเดาเซี่ยวเก้จำความรู้สึกนี้ไว้และอย่าระงับมันทันทีที่จิตวิญญาณของฉันระเบิดจนหมดพลังงานที่สร้างจากภาชนะของคุณสามารถชดเชยของฉันได้ เคียนเรนเอ็กได้รับการยืนยันจากซูมิงและตัดสินใจที่จะไม่อดกลั้นอีกต่อไปทันใดนั้นความรู้สึกก็ออกมาราวกับกระแสน้ำ และในที่สุดพลังนำทางวิญญาณของซูหมิงก็ไม่สามารถยับยั้งได้แอร์ละมันก็ระเบิดในเวลานี้ด้วย บนเตียงใบหน้าของเคียนเรนเอ็กยังคงแดงอยู่เล็กน้อยเมื่อรู้สึกถึงความชื้นบนเตียงเธอจึงปิดแก้มอย่างเขินอายและกระซิบซูหมิงคุณโกหกฉัน ซูหมิงแตะผมของเชียนเรนซูและอีกมือค่อยๆดึงมือเล็กๆของเชียนเรนซูออกและพูดด้วยรอยยิ้มเสี่ยวเซโวฉันไม่ได้โกหกคุณเมื่อกี้คุณรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าสุดขีดเลย หยุดหยุดพูดละอายใจจังเลยฉันจะเห็นใครในอนาคตได้อย่างไร บทที่หกร้อยสามสิบหกบททดสอบที่ห้าของชีวิตทูตสวรรค์สิบสองปีเคียนเรนเอ็กดูเขินอายความรู้สึกเมื่อกี้เป็นสิ่งที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างชายและหญิงดูเหมือนนะว่ามันดูค่อนข้างดี อย่างไรก็ตามเคียนเรนเอ็กถามคำถามที่ทำให้เธอกังวลซูหมิงคุณคิดว่าหลังจากที่เราทำสิ่งนี้แล้วฉันจะตั้งท้องลูกหรือไม่ เคียนเรนเอ็กกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่มีความคาดหวังเล็กน้อยฉายแววอยู่ในดวงตาของเธอ ความกังวลคือในสถานการณ์ปัจจุบันการตั้งครรภ์ไม่ใช่เรื่องดีหมายความว่าเธอต้องใช้เวลาเลี้ยงดูลูกและจะใช้เวลาดูแลลูกอีกมากในอนาคต และเด็กๆก็จะกลายเป็นตัวฉุดรั้งซูหมิงด้วยและอนาคตจะไม่สงบสุขนัก สิ่งที่เธอรอคอยก็คือในที่สุดเธอก็จะมีลูกเป็นของตัวเองแล้วและพ่อของเด็กคนนี้ก็คือซูหมิง ซูหมิงพูดอย่างจริงจังอย่ากังวลหากคุณมีลูกให้กำเนิดมันแล้วฉันจะดูแลมันเองนอกจากนี้เสี่ยวเสวิยอคุณคิดว่ามันจะท้องง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ยิ่งคุณมีพลังมากเท่าไรโอกาสที่จะมีลูกก็น้อยลงเท่านั้นเรื่องแบบนี้ซึ่งเกิดขึ้นในคราวเดียวก็เป็นเพียงเรื่องบังเอิญเท่านั้น หลังจากพูดอย่างนั้นซูหมิงก็กอดเฉียนเรินเสโวไว้ในอ้อมแขนของเขาอย่างแน่นหนาและทั้งคู่ก็เข้าสู่การนอนหลับสนิทไม่ว่าจะยังเป็นเวลากลางวันหรือไม่ก็ตาม ไม่สำคัญว่าพวกเขาจะได้รับรางวัลใดๆหลังจากเวลานี้หรือไม่ จนกระทั่งเที่ยงพวกเขาก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงฮึดฮัด โอ้กลายเป็นว่าท้องของซูหมิงกำลังคำรามอาแฮมเสี่ยวเสวิยอตอนนี้มันดึกแล้วดูเหมือนว่าเราควรตื่นได้แล้ว เคียนเรนเอ็กลืมตาขึ้นมาและมองไปรอบๆอย่างสับสน เธอรู้สึกเหมือนไฟฟ้าลัดวงจรใช่ไหม สถานที่นี้อยู่ที่ไหน ทันใดนั้นเคียนเรนเอ็กก็นึกถึงสิ่งที่เธอและซูหมิงทำในเช้าวันนั้น และเธอก็หน้าแดงด้วยความเขินอายทันที คุณไปก่อนเถอะฉันจะไปที่นั่นทีหลัง เสียงของเคียนเรนเอ็กมาจากผ้าห่ม ซูหมิงหัวเราะเบาๆเขาเห็นความเขินอายของเฉียนเรนเซโวเขาจึงแต่งตัวตามลำพังและเดินออกไปโดยไม่พูดอะไร ในเวลานี้เขายังตรวจสอบสถานะการสำเร็จขององค์การทดสอบครั้งที่สี่ในชีวิตของเขาด้วย ขอแสดงความยินดีที่เกินขีดจำกัดสำหรับการทดสอบชีวิตครั้งที่สี่ คุณจะได้รับรางวัลด้วยความสัมพันธ์ในชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ แหวนวิญญาณที่พระเจ้ามอบให้และการฝึกฝนจิตวิญญาณเพิ่มขึ้น สองหมื่น ปี ซูหมิงรู้สึกได้ว่าพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นจากระดับ แปดสิบหก เป็นระดับ แปดสิบเจ็ด ในขณะนี้ดามิง เออร์มิง และเอยินกำลังติดตามไบบี้ดงและคนอื่นๆระหว่างทางกลับไปที่ ดับเบิลยู ฮุนฮอลและพวกเขาทั้งหมดรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงการปรับปรุงในการฝึกฝนของพวกเขา ราชวงศ์หมิงใช้เวลา สองแสนสองหมื่น ปีในการเพาะปลูก สองราชวงศ์หมิงและการเพาะปลูก หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปี อาหยินปลูกฝังมาเป็นเวลา หนึ่งแสนแปดหมื่น ปี พวกเขาทั้งสามรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ซูหมิงใช้เวลานานเท่าใดในการทดสอบชีวิตครั้งที่สี่หลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบชีวิตครั้งที่สาม เกี่ยวกับการประเมินที่เทพธิดาแห่งชีวิตกำหนดไว้สำหรับซูหมิง มีเพียงซูหมิงเท่านั้นที่รู้แม้ว่าพวกเขาจะส่งกระแสจิตกับซูหมิง แต่พวกเขาก็ไม่รู้สึกถึงมัน และตอนนี้ซูหมิงคิดถึงความสัมพันธ์ในชีวิตขององค์การทดสอบทั้งสี่ที่เขาทำเสร็จแล้ว การทดสอบสามครั้งแรกมีความสัมพันธ์กันทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ และการทดสอบครั้งที่สี่คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และซูหมิงจำได้ว่าตราบใดที่ความสัมพันธ์ในชีวิตหลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบชีวิตทั้งเก้านั้นเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เทพีแห่งชีวิตก็สามารถมาได้ในระหว่างการทดสอบครั้งที่เก้า ฉันรอคอยมันจริงๆ ซูหมิงแค่อยากจะรู้ว่าเทพีแห่งชีวิตหน้าตาเป็นอย่างไร ท้ายที่สุดแล้วเขาสามารถเป็นผู้สืบทอดของเทพีแห่งชีวิตได้ ในเวลาเดียวกันเสียงของเทพีแห่งชีวิตก็ดังขึ้นในใจของซูหมิงอีกครั้ง บททดสอบชีวิตครั้งที่ห้าช่วยบีบีดงผู้สืบทอดต่อจากพระเจ้ารักษอทำการทดสอบครั้งที่แปดของพระเจ้ารักษอให้สำเร็จและชำระล้างพลังโพไซดอนที่เหลืออยู่ในหอวิญญาณให้หมดสิ้น ซูหมิงช่วยไบบี้ดงทำการทดสอบรักชาซ่าครั้งที่แปดให้สำเร็จหรือไม่ หากเขาจำได้อย่างถูกต้องการทดสอบครั้งที่แปดของบีบีดงดูเหมือนจะต้องฝึกฝนความคิดชั่วร้ายของรักษอถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสิ่งอื่นที่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จจะถูกเปิดเผยก็ต่อเมื่อความคิดชั่วร้ายของรักษอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เชี่ยวชาญ ฉันไม่รู้ว่าบีบีตงทำการทดสอบส่วนเล็กๆนี้สำเร็จหรือไม่ ในห้องนอนของซูหมิง เมื่อเคียนเรนเอ็กเห็นซูมิงเดินออกไปเธอก็โผล่หัวออกจากผ้าห่มแล้วรีบแต่งตัว ในเวลานี้ไดอารี่ของเธอเองก็ปรากฏต่อหน้าเธอ ขอแสดงความยินดีกับเคียนเรนเอ็กที่ได้เข้าใกล้ host และได้รับรางวัล จิตวิญญาณการต่อสู้ได้พัฒนาจากเทวดาหกปีกเป็นเทวดาสิบสองปีก สอบเทวดาทั้งแปดและดูดซับเทวดาทั้งหมด ปลดล็อกหลังจากถึงตำแหน่ง Douluo ด้วยอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์และความแข็งแกร่ง และหลังจากสืบทอดตำแหน่งเทพเทวดาแล้ว ขีดจำกัดสูงสุดของระดับเลื่อนขั้นของเทพเทพจะเพิ่มขึ้นเป็นระดับเดียวกับเทพราชา เคียนเรนเอ็กสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อเธอเห็นรางวัลนี้ รางวัลของเธอแตกต่างจากมรดกของเทพเจ้าองค์อื่นจริงๆแล้วทำให้ซีราฟมาเที่ยวสปิริตของเธอพัฒนาขึ้น และไม่เพียงแต่ให้คุณลักษณะขั้นสูงสุดสองประการแก่เขาเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เธอไปถึงระดับของราชาเทพเทวทูตอีกด้วย สิ่งนี้จะไม่ทำให้เคียนเรนเอ็กตื่นเต้นได้อย่างไร รางวัลที่เคียนเรนเอ็กได้รับนั้นเป็นรางวัลที่เปิดเผยต่อสาธารณะและเซียว ดับเบิลยู และคนอื่นๆที่อยู่ห่างไกลบนเกาะโพไซดอนก็มองเห็นมันโดยธรรมชาติ สาวๆอดไม่ได้ที่จะมุ่ยรู้สึกอิจฉาเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าซูหมิงกลับไปทำการทดสอบชีวิตครั้งที่สามแล้วทำไมเขาถึงมาร่วมกับเฉียนเรินเสวี่ยอ ปีบีตรงที่กำลังเดินทางไปก็ตกตะลึงเช่นกันซูหมิงและเฉียนเรินซี่กำลังทำอะไรอยู่ ให้ซูหมิงพาเฉียนเรินเสวี่ยอกลับไปที่พระราชวังหอวู่ฮั่นก่อนแต่นี่คือผลลัพธ์ใช่ไหม บีบีตงไม่รู้ว่าทำไมแต่เธอรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เคียนเรนเอ็กควรบอกเธอเกี่ยวกับเคียนเรนเอ็กและซูมิงด้วยกันไหม ท้ายที่สุดแล้วเธอยังเป็นแม่ของเคียนเรนเอ็กด้วย ปีบีตงรู้ดีว่าเคียนเต้าหลิวต้องรู้เรื่องนี้และตกลงไม่เช่นนั้นอารมณ์ของเสี่ยวเสวี่ยอคงไม่วิตกกังวลขนาดนี้ ในเวลาเดียวกันหลังจากการต่อสู้ที่เจียวลิงพาสความเชี่ยวชาญในความคิดชั่วร้ายของรักชาซ่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอก็มาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่สุด จบบททดสอบรักษาบทที่แปดเสร็จแล้วบทที่สองย้อนอดีตและบอกลาอดีต บีบีดงจากนั้นข้อกำหนดเฉพาะสำหรับการประเมินนี้ก็เข้ามาในใจของบีบีตง แต่หลังจากเข้าใจแล้วใบหน้าของเธอก็เข้มขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้วพระเจ้ารักษาต้องการให้เธอย้อนกลับไปในอดีตป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ในห้องลับเกิดขึ้นและคืนดีกับเฉียนซุนจี ไม่ต้องพูดถึงการคืนดีกับเฉียนซุนจีตอนนี้เธอไม่ต่อต้านมันมากนักท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นคือการทรยศทางจิตวิญญาณของเธอต่อพระราชวังหอวู่ฮั่นและเธอกำลังจะทรยศต่อพฤติกรรมของเธอ เมื่อเทียบกับสิ่งที่เฉียนซุนจีทำเธอจริงจังกว่ามากแต่ประเด็นสำคัญคือเธอจะย้อนอดีตได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นหากเธอย้อนกลับไปในอดีตและแก้ไขเรื่องนี้เสี่ยวเสวิยอจะหายไปเมื่อเธอกลับมาหรือไม่ ปลอไม่รู้ว่ามีใครเคยอ่านเรื่องข้างเคียงของบีบีดงที่ออกเมื่อประมาณเดือนธันวาคมปีที่แล้วหรือเปล่าขออธิบายสั้นๆที่นี่นะครับถึงจะเยอะไปหน่อยแต่ก็สำคัญมากถือได้ว่าเป็นการพาให้เข้าใจโครงเรื่องทั่วไปของเรื่องเสริมถึงแม้จะไม่ได้อ่านฉบับเต็มแต่ก็อ่านบทวิเคราะห์แล้วเพราะต้องสั่งฉบับเต็มมาให้หมดจึงไม่สามารถจ่ายได้ เหตุผลที่บีบีตงชอบบีบีตงนั้นถูกกล่าวถึงในเรื่องรองเหตุผลที่เขาไปที่ถังหยกก็เพราะว่าเฉียนซุนจีใช้ภาพลวงตาลับหลังของเขานอกจากนี้บีบีตงดูเหมือนจะชอบถังหยกบีบีดงจึงตกหลุมพราง สำหรับสาเหตุที่เคียนซุนจิทำสิ่งนี้เขาต้องการนำอารมณ์เชิงลบของไบบี้ดงไปสู่จุดสูงสุดจากนั้นใช้ความสกปรกเพื่อระเบิดอารมณ์เชิงลบของเขาให้หมดจากนั้นจึงได้รับมรดกจากพระเจ้ารัชชาซา หนังสือของฉันวางบนชั้นวางในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วซึ่งช้ากว่าเรื่องเสริมนี้ดังนั้นฉันจึงไม่มีแผนที่จะใช้ฉากของเรื่องเสริมนี้ดังนั้นหากฉันจะล้างชื่อของฉันและฟื้นคืนชีพเฉียนซุนจีคุณก็ไม่ควรรับสิ่งนี้ข่าวลือกำลังวิพากษ์วิจารณ์ฉันเพราะฉันเพิ่งรู้เรื่องนี้เมื่อไม่นานมานี้และไม่มีทางที่ฉันจะวางแผนต่อไปนี้โดยเฉพาะสำหรับเรื่องนี้ ยิ่งกว่านั้นที่จริงแล้วเรื่องราวเสริมนี้เองก็ไม่สมเหตุสมผลนักยิ่งไปกว่านั้นว่ากันว่าปีบีตงอยู่ในภาพลวงตามาทั้งปีในช่วงเวลานี้เคียนดาโอลิวไม่รู้เรื่องนี้เลยเหรอ เขาอยู่ระดับเก้าสิบเก้าสุดโตวอหลัวอยู่แล้วดังนั้นเขาจึงไม่สามารถอยู่อย่างสันโดษได้ใช่ไหมเขาไม่สนใจอาการของลูกชายมาทั้งปีนั่นไม่สมเหตุสมผลเหรอ โอเคแม้ว่าเขาจะไม่รู้จริงไม่รู้จริงแต่ก็ไม่สมเหตุสมผลที่บีบีตงจะได้รับมรดกของพระเจ้ารักชาซาและเฉียนเต้าหลิวอย่างกระทันหันก็ไม่สามารถรู้สึกได้ใช่ไหมและเคียนซุนจีรู้วิธีเปิดใช้งานบีบีตงเพื่อรับการทดสอบศักดิ์สิทธิ์รักชาซาได้อย่างไร ในที่สุดเคียนซุนจิก็ถูกไบบี้ดงสังหารในที่สุดเพราะเคียนซุนจิได้รับบาดเจ็บสาหัสและกลับไปที่ ดับเบิลยู ฮุนฮอลและถูกไบบี้ดงสังหาร เหตุผลที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสก็เพราะว่าวังหอวู่ฮั่นได้ส่งกำลังคนจำนวนมากเพื่อตามล่าถังเห่าหรือไม่เฉียนซุนจีจะไม่รู้เกี่ยวกับความวุ่นวายครั้งใหญ่เช่นนี้หรือไม่ จากนั้นเขาก็เฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่ลูกชายของเขาถูกบีบีดงกลืนกินและผ่านการทดสอบรักษาครั้งแรก คุณไม่คิดว่าเฉียนดาวลิวประเภทนี้น่ากลัวหรือน่าซื่อใจคดสักหน่อยเหรอ เขามีเพียงตำแหน่งที่เหมือนนางฟ้าในสายตาของเขา นั่นคือเพียงเคียนเรนเอ็กตราบใดที่เคียนเรนเอ็กสบายดีเขาไม่สนใจว่าไบบี้ดงจะทำอะไร ดังนั้นหากคุณยอมรับเรื่องราวพิเศษนี้ คุณต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเคียนดาโอลิวไม่ใช่แบบอย่างทางศีลธรรมในทวีปตัววอหลัว ถ้าอย่างนั้นสองสามย่อหน้าที่ฉันพูดถึงเกี่ยวกับเคียนดาโอลิวในย่อหน้าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับเขาจริงๆ ตอนนั้นมีคนล้อเลียนฉันเป็นไปไม่ได้ที่เคียนดาโอลิวจะมองดูลูกชายของเขาตลอดเวลาแต่สิ่งที่ฉันอยากจะพูดตอนนี้ก็คือเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ในตอนนั้นและเคียนซุนจิได้รับบาดเจ็บสาหัสได้อย่างไรเคียนดาโอลิวจะไม่รู้เรื่องนี้ได้ไหม ยิ่งไปกว่านั้นในเรื่องพิเศษนั้นเคียนซุนจิทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานกว่าหนึ่งปีแล้วหากเคียนดาโอลิวให้ความสนใจเขาจะพบสิ่งผิดปกติใช่ไหม ฉันไม่รู้ว่ามีกี่คนที่อ่านจนจบหลังจากที่ฉันวิเคราะห์มันมากขนาดนั้นแต่ไม่สำคัญว่าหนังสือเล่มนี้ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ดังนั้นฉันจึงใช้แผนการของตัวเองเคียนดาโอลิวยังคงเป็นแบบอย่างทางศีลธรรมและเคียนซุนจิก็ต้องเคลียร์เช่นกันเหตุผลง่ายๆคือปีศาจของโพไซดอนเชิงเนียนเพื่อทำลายมรดกของเชื้อสายเทวดาต้องทำอย่างนี้ด้วยอย่ารู้สึกไร้เหตุผล สิ่งนี้สามารถเห็นได้จากข้อเท็จจริงที่ว่าเงาของทังซานปรากฏขึ้นและของเหลวสีทองถูกหลั่งออกมาในระหว่างการทดสอบครั้งที่เก้าของเคียนเรนเอ็กเมื่อทังซานเข้ารับการทดสอบครั้งที่เก้าเคียนเรนเอ็กก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยและแทนที่ของเหลวนั้นจะไหลออกมา แม้ว่าจะไม่ใช่ตัวตนแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเทพเจ้าแห่งท้องทะเลองค์นี้จะเข้ามาแทรกแซงอย่างแน่นอน มิฉะนั้นเทพเทวดาจะตั้งค่าการทดสอบดังกล่าวสำหรับผู้สืบทอดของเขาได้อย่างไร แม้ว่าในที่สุดเคียนเรนเอ็กก็จะกลายเป็นเทพเทวดาแต่มันก็ไม่สมบูรณ์แบบ เสร็จ